บรรยากาศนะคะ บ้านขาวริมน้ำ บรรยากาศ ร้านกาแฟ บรรยากาศ ร้านกาแฟร้านอาหารริมน้ำ บ้านขาวริมน้ำ เป็นอีกแหล่งหนึ่ง แม่น้ำลพบุรีนะคะ ลมเย็นมากเลย ในบรรยากาศเหมือนกินข้าวบ้านเรา ต้อนรับสาวสวยสองท่าน <laughs> หลงทางไปไกล อีที่น้ำมันจะหมดนะอีหมดที่เลย
แต่มันได้บรรยากาศนะ เชิญค่ะ
อ่ะเชิญนั่งค่ะ
มันได้บรรยากาศนะ
ที่รักนั่งก่อนค่ะ อันนี้พี่สุดสวยของเรานะคะ อันนี้พี่หน่อยสุดสวย อันนี้พี่นูต
โอ้มัน
พัก อะไรนะคะ
เดินไปคดี
เขามีร้านกาแฟเขามีที่พักบรรยากาศดีสดชื่น ร้านบ้านขาวริมน้ำนะคะ โฆษณาให้เขาด้วย บรรยากาศดีมากเลย ราคาไม่แพงนะคะ ขำมากเลยอ่ะ ขำมากเลยอ่ะ บอกน้ำมันจะหมดจะไม่พอ อีที่เลยไปนั่นแหละ